กระดูกแข้งขาเพิ่นไหมครับ
ครับนี่ครับ
เนาะแข้งขาเพิ่นไงเลยครับ
ครับผม
บันทายแม่พี่น้องเกรดประกวดคักๆนะครับ
แม่นครับประกวดได้ครับ
หางใหญ่หางยาวคักไหมครับ
แม่นครับ เปิดไว้ 36,000 บาทครับ
36,000 บาท
ครับต่อรองได้ครับ
พี่น้องมัก พี่น้องโทรสอบถามกับทางบ่าวแก้งมึงเด้อครับ
ครับผม
สูงเท่าใดไว้เท่าใดให้คุยกันครับ
แม่นครับมันสายเกรดประกวดเลยครับตัวนี้ครับรับประกันครับใบหูก็ใหญ่ครับนี่ครับเดี๋ยวผมสิลองค่อยๆวันมาเบิ่งครับ
มาเลยครับ
แต่ว่าเพิ่นจูงเพิ่นหยังเป็นเสียกอยู่เด้ครับ
อุ้ยทรงเข่าแม่พี่น้องบาดใจคักนะครับเขาทรงเสียเลยครับ
เบิ่งครับเบิ่งขาเลยครับสูง143 42 43อยู่หรอกครับแต่ว่าผมประกันให้142ก็ได้ครับแต่ว่า43พุ่นละก็ทรงลูกดีครับผมน้ำนุ่มน่าจะดีครับเพราะว่าขันสั้นบ่ลูกบ่เป็นจังซี่แม่อ้ายครับหน้าตาแม่เพิ่นก็ดีครับนี่ครับ
หน้าตาแม่เพิ่นสวยคักแม่พี่น้อง
ครับผม
ครับพี่น้องตอนนี้ผมได้อยู่จังหวัดมหาสารคามเด้อครับมาเปิดขอกควายเปิดราคาควายให้ทางกับบ่าวแก้งเนาะครับ
ครับผมว่าแจ้งครับ
ครับบ่าวแก้งครับวันนี้เขาเปิดราคาควายทั้งเบิดจากโตครับ
เบิร์ด 1 2 3 4 โตครับผมผู้ล้อถึกเง่นี่ตัวหนึ่งแล้วก็ผู้ล้ออีกตัวหนึ่งแล้วก็แม่สาวตัวหนึ่งแล้วก็แม่ลูกคมหนึ่งครับ
เอาสั้นให้ทางบ่าวแก้งนะครับถิ่มที่อยู่และเบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทรกับ 0989414824 ครับผม
ตอนนี้เขาอยู่บ้านไหนครับ
บ้านโคกกองตำบลวังชัยอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ
ครับเพียพี่น้องท่านใดเพิ่นสนใจควายไหมครับ
ครับอยากมาเบิ่งตัวจริงกะ
แม่นครับแม่นครับ
มาเบิ่งได้อยู่บ้านโคกกองครับผมห่างจากอำเภอในอำเภอบรบือ2 กิโลครับครับ
ครับผมเดี๋ยวเอาไปเบื้องละเอียดของตัวแรกครับ
ครับผม
เพิ่นเป็นลูกผู้ใดครับ
ตัวนี้ลูกเก่าเจริญครับเป็นห่อนนะครับผม <laughs> มันอยากค้นเนี่ยครับลูกเก่าเจริญอายุ2 ปีครึ่งครับฟันแท้1คู่ครับ
โอ้
สูง
ย
153ครับ
กระดูกแข้งขาเพิ่นไหมครับ
ครับนี่ครับ
เนาะแข้งขาเพิ่นไงเลยครับ
ครับผมครับเกิดจากแม่สูง147นะครับผม47 48เนี่ยครับผมตอนนี้สถานะของเพิ่นสูง153ครับผมประกันความสูงไว้153แล้วครับแอดบ้าวต้อมครับ
คือตอนนี้ฟันแท้หนึ่งคูนะครับ
ครับฟันแท้หนึ่งคูครับคือควายกินธรรมชาติได้ครับผมยังกินอาหารมาท่านเปลี่ยนอยู่ครับ
โอ้พี่น้องควายตัวนี้ไหมครับ
กินอาหารมาเป็นครับโอ้ยหยุด
เพิ่นได้กระดูกแข้งขาไหมครับ
เพิ่น
ลำตัวยาวพี่น้องสไตล์เก้าเจริญเลยครับ
ครับ ถอยขาหลังอีกครั้งหนึ่งลูกพ่อ
โอ้ยพี่น้องสอนแข้งขาเพิ่นเล็บหนาคักเนาะครับ
ครับ
แต่ของหน้าตาเพิ่นนะครับ
ครับ
โอ้มีตาแต้มแจ่มจ้ำพี่น้องหัวหนกไงนะครับ
กับโค้นเขาครับ
โอ้ขนเขาไงนะครับ
ครับมาหกอยู่หรอครับ6 ถึง 7ปุ๊ครับ
บ่าวแก้งเปิดไปหลายปานไหนครับราคา
เปิดไว้ 85,000 บาทครับ ต่อรองได้ครับผมกะโทรมาคุยมาบอกกันเรื่องครับ ครับผมมีเท่าใดกะสู่เท่าใดกะจังโทรมาเบิ่งครับ
ครับพี่น้องครับคุณพี่น้องที่กำลังมองหาอนาคต
ยศยศ
พ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับผมก็แนะนำตัวนี้อีกตัวหนึงเด้อพี่น้อง เพิ่นได้เลี้ยงกระดูกนะครับ แข้งขาหน้าตาเพิ่นรอครับพี่น้อง
เดี๋ยวแล้ว
พี่น้องมีเท่าใดสู้เท่าใดให้ คุยกับทางบ่าวแก้งเด้อครับ นี่เด้อพี่น้องใบเกิดของเก้าเจริญนะครับ โอ้ชัดเจนครับ เอายางวนไหนพี่น้องได้เบิ่งจากรอบนะครับ ตายางถ้ายืนเพิ่นครับ
ครับ ครับผม นี่ครับ
มาเลยครับ
จับเขาจับหยังกัจังสี่แหละครับหูดีครับผมหูเชื่องดี นี่ครับอยากให้เบิ้งแข้งขาครับ <laughs> มันใหญ่อีหลีครับ
ผมมักแข้งขาเพิ่นไหมครับ
ครับ
มาแกล้งครับ
ใหญ่แบบจักสีว่างนี่นะครับ
ขนาดเพิ่นยังขาดความสมบูรณ์อยู่เนาะ
ก็คือกินหัวอาหารมันเป็นไหมครับผม
ครับ
คือเพิ่นบ่ทันได้กินหัวอาหารอยู่ครับเอาหัวอาหารให้ก็บ่กินเลย
กล้วยเลี้ยงธรรมชาติไหมพี่น้อง
ครับกินแต่หญ้าเพราะว่าได้มาเพิ่นก็ว่ากินแต่หญ้า เพิ่นจะฮ้อนอยู่เด้อครับ
บ่ คือเบาแก้งมากหม่องไหนเพิ่นก็ได้ซื้อมาครับ
มักกระดูกขานี่นะครับผมขามันใหญ่ขามันทึมครับ กับกล้วยมันอัตลักษณ์มันดีครับถุงเท้าขาวแล้วก็โค่นเขาใหญ่
โอ้ย
หางกระตั้มดีหางยาวดีไหมครับ
หางยาวหางลึกนะครับ
ครับเล็บกระตั้งดีครับผม ครับแล้วก็หัวโหนกดีครับเนื้อหนังก็ดีไหมครับผมขนาดควายธรรมชาติก็ยังหนังก็ยังซ้ำนี่ไหมครับผมว่า คุณไหมครับ
ครับ โอ้เพิ่นยังยานเด้พี่น้อง
มันก็ยังยันอยู่ไข่ก็เสมอดีไหมครับมันก็จะเชื่อเนี่ยมันก็ถูกตาครับ <laughs> กะ ผมก็แก้รับผสมอยู่ด้วยครับแถวนี้ก็ได้
เพิ่น
ครับ
ผสมได้แล้วเนาะ
ครับ
ก็คือพี่น้องท่านใดเอาไปคือ
ผมผสมได้2แม่แล้วครับอยู่นี่ผมกับหัวตะซื้อมาได้เดือนเดียวนึงนี่ครับ
โอ้ คือพร้อมใส่งานเลยนะครับพี่น้อง
ครับ ครับ
พี่น้องมักราคาใดสู่ตัวใดให้คุยกับทางบ่าวแก้งเด้อครับ
ครับผมสู่เท่าใดก็จังโทรมาครับ
โอ้ควายใหญ่แท้เนาะ ใหญ่แท้นะครับควาย
ครับใหญ่แท้ครับ
ครับบ่าวแก้งนี่คือรายการที่2นะครับ
ครับผม ลูกไซท้องแท้ครับอายุ9 เดือน สูง130แล้วครับ เกิดจากแม่สูง147ครับ
โอ้ ย กระดูกแข้งขาคนใหญ่เนาะ
ครับผมหน้าเขาก็ดีครับ เพิ่นอยากงอหาแม่ได้ครับก็เลยเอามาเฟี้ยแม่นี่ไป มัน
โอ้
บ่อยู่นิ่งครับมันหน
แสดงก็คือแสดงว่าเขาไปแยกแม่มาเนาะ
ครับไปแยกแม่มาครับนี่ครับเว้ยเขายังกลมๆนี่ครับ
เดี๋ยวขอหน้าตาเพื่อนนะครับ โอ้พี่น้องควายยังเก็บจมูกอยู่ครับเก็บดังอยู่ครับ
ครับผมนี่ครับ
ว้าแต่ว่าเขาใหญ่แท้เนาะ
แม่นครับ
ว้าบรรทายแม่พี่น้องเกรดประกวดคักๆนะครับ
แม่นครับประกวดได้ครับ
หางใหญ่หางยาวคักไหมครับ
แม่นครับ
โอ้แม่เพิ่นคือใหญ่เนาะ
ครับแม่เพิ่น147ครับไอ้
ป๊าด
หนังคอหนังหยังกับเพิ่นครับนี่ขอบคอตันๆนี่ครับ
โอ้กระดูกแข้งขาลำตูงสี่บ่พลาดเลยครับ
เขา ครับผมเขาทรงเสียนี่ครับ
ใหญ่ใหญ่แท้เลยครับ
นี่ครับเขาทรงเสียเลยครับนี่ เห็นไหมครับ
โอ้หน้าเขาเพิ่นดีเนาะ
ครับ
พี่น้องครับตัวนี้ไหมครับ
ลูกชายทองแท้ครับ
อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนเลยครับ
มึงครับขาสีซ้ำตัวแม่นั่นนะครับ
โอ้แข้งขาพอพันธุ์พี่น้องอนาคตพอพันธุ์แน่นอนครับขาใหญ่เล็บหนาๆจังซี่นะครับ
ครับเมีย
ราคาเนี่ยครับเปิดไว้หลายปานใดครับ
เปิดไว้พอแพงนะครับไอ้ต้อมเปิดไว้36,000 บาทครับ
36,000 บาท
ครับต่อรองได้ครับ
พี่น้องมัก พี่น้อง โทรสอบถามกับทางบ่าวแก้งเมืองเด้อครับ
ครับผม
สูงเท่าใดไว้เท่าใดให้คุยกันครับ
แม่นครับมันสายเกียรติประกวดเลยครับตัวนี้ครับรับประกันครับใบหูกับเง่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมสิลองค่อยๆวันมาเบิ่งครับ
มาเลยครับ
แต่ว่าเพิ่นจูงเป็นอย่างเป็นเสียกอยู่ด้วยครับนี่ก็เอาไปใส่มวยนะครับ
แม่นครับคือเพิ่นเคยอยู่กับแม่เพิ่นนะครับพี่น้อง
เบิ่งครับ แม่นครับ
แล้ววันนี้สนเขามาใหม่ๆนะครับ
ครับงอได้ครับนี่ ขันไปยุดตัวเดียวเพิ่นงอได้ครับ
โอ้ยสงเขาแม่พี่น้องบาดใจคักนะครับเขาทรงเสียเลยครับ
เบิ่งครับเบิ่งขาเลยครับ
ขาใหญ่นะครับ
ขาใหญ่ หางก็ดีครับ กกหางก็ใหญ่ เดี๋ยวครับสิจูงให้เบิ่งนะครับเพิ่นสิว่ามันสิจูงได้บ่ครับแต่ว่าจูง
จูงมาเลยครับ ขายางขาเดินเพิ่น
ชอจูงไปลงน้ำจูงไปหยังได้แต่ว่าถ้าเอาห่อไว้ในคอกตัวเดียวเสียเพิ่นจะงอครับ
แม่นบ่ครับ โอ้พี่น้องยางงามคักไหมครับจังสี่แล้วครับเห็นทุกส่วนครับ
แม่นครับ
ยางกลับมาเลยครับ
นี่ครับจูงได้นะครับผมบ่แม่นว่าเพิ่นจูงบ่ได้บ่แม่นว่าเต้นบ่งอมาหยังนะครับ
โอ้ก็จูงง่ายเลยครับเนาะ
จูงง่ายครับแต่ว่าเพิ่นเองมางอหาแม่
เพิ่นย่างดีพ่อแม่พี่น้องด้วยล่ะ
ครับ คือควายมันกับพ่อแยกเอาละครับแม่มันท้องได้6 เดือนแล้วครับ เพิ่นก็เลยขายลูกมันมาให้ผมลูกมันได้9 เดือนครับ9 เดือนเนี่ยครับ สูง
มีใบให้อยู่นะครับ
130 บวกครับ
ตัวนี้คือเขามีใบให้เนาะ
มีใบครับใบอยู่นั่นนะครับ
เดี๋ยวพาพี่น้องคือบ่าวแกงเพิ่นก็มีเอกสารครบชัดเจนนะครับเป็นลูกซ้ายของท้องแท้นะครับ นี่พี่น้อง โอ้ผมบอกเลยครับ
กับหน้าเขามันใหญ่ไหมครับมันเขานี่สีซ้ำ3
ตัวนี้ครับ
นิ้วหรือ4 นิ้วหรอ4 นิ้วหรอครับนี่4 นิ้วมือครับ เขา4 นิ้วแล้วนี่ครับ
โอ้ยคักคักครับ
เขายังกลมๆอยู่นะครับไอ้ต้อม
แม่นครับคือตัวนี้ผมมองอนาคตเด้อพี่น้อง ขาใหญ่เขาใหญ่กระดูกใหญ่
ครับ
เนื้อหนังสิหลายพร้อมครับเบิ่งทรงอ่ะ
นี่ครับเบิ้งวัดใส่กันกับแม่นั่นนะครับถ่ายสูงสีซ้ำแม่นั่นแล้วแม่นั่น
<laughs>
143นะครับนั่น
ครับ
ครับ ก็ยืนเฮี้ยงกันกับบ่แพ้กันนะครับ
จังใด บ่าวแก้งคือได้ซื้อมาครับมักบ่งไหนเพิ่น
ก็มักหน้าเขานี่นะครับกับเนื้อหนังครับกับกระดูกแข้งขาครับ
คิดว่าตัวนี้ใหญ่แท้เนาะ
ครับใหญ่ครับใหญ่ กินหัวหันนี่ใหญ่บ่ฟังพุ่นล่ะผมว่า
เพราะว่าเขาก็เคยจับควายงามมาหลายแล้วเนาะ
ครับแม่นครับ
ก็คิดว่าตัวนี้บ่พลาดแน่นอนครับ
บ่พลาดครับบ่พลาด ในราคา 36,000 นี่ก็คือต่อรองได้อีกครับผม ต่อรองได้อีกครับส่งฟรีอีกไหมครับผม
ส่งฟรีหลายปานใดครับ
ส่งฟรีตัวอีสานนี่ก็แหละครับผม
อุ้ยสุดยอดครับเอาพี่น้องครับ
ครับ ไอตอมมาคลิปแรกก็ส่งฟรีไปเลยครับ
<laughs>
บ่100 โล200 โลดอกครับเพื่อเพื่อนยุคไกลครับ
ครับผม
ก็ต่อรองกันเบิ่งครับถ้าเพื่อ แต่ว่ามันเป็นตัวดีดีครับบ่แม่นว่าย่องขายของเจ้าของนี่ครับ
แม่นครับเป็นตัวดีครับ
ถ้า
คือจังผมเห็นทีแรกพี่น้อง
ครับ
คือผมบอกได้เลย ตัวนี้อนาคตดีอีกตัวนึงครับ
คือขามันใหญ่ไหมครับผม
แม่นครับ
เดี๋ยวครับมาเบิ่งขาครับ
เขาสิหาควายน้อยอายุ9 เดือน10
นี่ครับ
เดือนได้ไงขนาดนี้มันก็หายากอยู่ครับพี่น้องและกันในราคานี้
ครับประกันไว้130ด้วยนะครับบ่ขาดครับกดมันดีครับฝากพี่น้องเนี่ยนะครับตัวนี้
ครับผมเอาพี่น้องครับคันพี่น้องมักหนุ่มน้อยตัวนี้เด้อพี่น้องมีเท่าใดสู่เท่าใดให้คุยกับทางเบาแก่งนะครับตัวนี้ผมมองอนาคตเพิ่นนะครับเพิ่นจะได้ความใหญ่เนาะกระดูกแข้งขาใหญ่หน้าเขาที่ใหญ่อลังการครับตัวนี้เป็นตัวดีอีกตัวนึงครับพี่น้องเอาแนะนำเลยครับ
ครับ ตัวที่3เป็นลูกสาวเจ้าพายุนะครับผมอายุ2 ปี 2 ปี 6 เดือนครับประมาณนี้ครับ สูง143 42 43นี่หรอกครับแต่ว่าผมประกันให้142กันเลยครับแต่ว่า43ผลละ
เพิ่นเกิดจากแม่ใหญ่บ่ครับ
เกิดจากแม่140ครับ ครับ
โอ้อันนี้จะเป็นใบผสมให้เด้อครับ
ครับผมใบแท้ๆครับนั่นขาดจนจะมุนหมดละ
โอ้พี่น้องมีใบมีหลอดครบชัดเจนนะครับขาดน้อยนึงพี่น้องเพราะว่าอายุใบก็ค่อนข้างจะพร้อมตัวควายเนาะมันก็หลายปีแล้วครับ
ครับผม <laughs> ครับแม่สายเพชรอุดรนะครับผมนี่แม่หูฮักๆเนี่ยครับ
โอ้นี่ใส่ใจคอเชื่องคักเนาะครับ
ครับมึง
ใส่ได้เลยไหมครับ
ค้นเขาครับมึงหน้าเขาครับเนี่ย
โอ้เพิ่นหน้าตาหวานคักครับ
กับหวานครับหน้าหวาน
เนาะ กะหวานใหญ่ค้นเขาใหญ่ไหมครับพี่น้อง
ครับ เมียน
ตาแต้มแจ่มจ้ำครบชัดเจนอัตลักษณ์ควายไทยได้เบิดนะครับ
ครับผม
โอ้ดูแข้งขาไหม
ครับ แข้งขางี้ครับ
โอ้ได้เลยครับพี่น้องถือว่าแข้งขาใหญ่นะครับ
เมียนครับ แข้งขาใหญ่
ผิวพรรณมันดีเนาะ
ครับถอยหลังขาหนึ่งลูก
บ่เก่งเนาะ
ปุ่นครับ สูงยาวดีครับก้อยแม่สาวด้วยครับ
โอ้เพื่อนเป็นสัตว์เชื่อไหมครับ
บ่ท่านได้สมครับ ฟันแท้ คู่หนึ่งนะครับผม
ฟันแท้คู่นึง
แมนครับบ่ท่านสุดครับ
โอ้เพื่อนเป็นสัตว์เชื่อไหมครับ
เพิ่นเริ่มผมมาเพิ่นเริ่มสิเป็นประจำเดือนนั่นแหละเพราะว่าบักเถิกอยู่นี่บักเถิกไงนะครับมันอยาก หนๆหน่อยไหมครับ
อ๋อตอมๆแล้วคุ้นๆแล้ว
ครับคืออยู่คนละคอกนี่ครับคอกห้างนี่ครับสร้างเอาสร้างมาสอมคอกอยู่
โอ้ ครับผม
<laughs> มันบูอยู่เลยครับแต่ว่าบ่ทันได้เสื่องกันนะครับ เพราะว่าเพิ่งเอาของมาครับ
ราคาปอแก่งเปิดไว้เลยครับแม่นางตัวนี้
48,000ได้ครับ
48,000 บาท
ครับผม
โอ้ยพี่น้องควายตัวบักงามไหมครับไม่เป็นตัวน้อยๆเลยครับพี่น้อง
140กว่าไหมครับแม่สาวอนาคตนี่140หาบ่ขาด
ว่าขาดครับว่าขาด
บ่ขาดเพราะว่าแขวคู่เรียกกันขึ้นได้ครึ่งเดียวเอง
แม่นครับ
มันเป็นสาวอยู่ครับ
โอ้พี่น้องครับ
ครับ ใบหูกับใหญ่ครับ หูใหญ่นี่ก็คือใหญ่ครับ
แม่นครับ เนาะ
ควาย
ควายหูใหญ่นี่ใหญ่แท้นะครับพี่น้อง
ครับผมหูใหญ่ใหญ่แท้
เอาย่างให้พี่น้องเบิ่งจักรอบนะครับ
ครับ รับประกันตำหนิทุกอย่างคือเก่าแหละครับผม ครับผม ขาตกขาถอน ดุกสวงสุดนะครับ
เบิ่งแล้วพี่น้อง
ก็คือมันขาดน้ำเลี้ยงอยู่ครับ กินห้ำเป็นไหมครับนี่ ผมเอาให้กิน ผมลองให้กินแต่กี้ผมเอามา ผมอันวังผมเอามาวังอาทิตย์ก่อนๆผมก็บ่รู้ว่าเพิ่นกินเป็นนะผมก็บ่ได้เอาให้กิน
ครับ
ผมก็เลยลองเอาให้กินเบิ่ง ก็กินนะครับ แต่ว่าเพิ่นสิ ขาดน้ำเลี้ยงเรื่องที่นะครับ เพิ่นก็เลี้ยไปเลี้ยมาเพิ่นก็สิแซ่บที่ใดบุ
ครับ เอาครับ
พี่น้องเอาไปเติมเอาครับเอาไปเติมเอาเป็นตัวดีครับ
คือตอนนี้
ควายแม่นี่นี่บ่ขาด ผมว่าอนาคตสิได้เงินหลายบาทอยู่เนาะ
แม่นครับคันเลี้ยงดีๆเต็มๆพี่น้อง
แม่น
คือตอนนี้เพิ่นเป็นควายแม่สาวพี่น้อง แต่ว่าผมมองว่าเพิ่นกระดูกแข้งขาโครงสร้างเพิ่นดีๆครับ
ครับ
ส่วนเนื้อหนังมังสาความสมบูรณ์นี่เฮาไปแต่งเติมเอาเด้อครับ
ครับหางเหิงกับยาวดีครับ
ยาวดีนะครับ
ที่ครับหางขึ้นมานี่ครับ
ขอบังหน้าชัดๆครับ
ครับหน้าครับ
เอาบ่าวแก่งมักหม้องไหนเพิ่นก็ได้ซื้อมาครับ
มักหน้าเขานี่ครับ
หน้าเขาเนาะ
มักที่สุดเลยครับ ผมว่ามันเขาใหญ่ นี่ครับเปิ้นใหญ่ไหมครับ คือบ่แม่นว่าใหญ่นั่นเด้เปิ้นใหญ่
แม่นครับ
กับหน้านี่ใหญ่ครับ กับหน้าเพิ่นหวาน
ตา
กับถุงเท้า
เพิ่นรับกันเบิดไหมพี่น้อง
ถุงเท้าขาวครับ ครับอ่องคออ่องหยังก็ชัดเจนไหมครับ ผมมันเป็นควาย พัฒนามาแล้วสั้นหนึ่งจังซี่นะครับ คือแม่เพิ่นก็เป็นสายเพชรอุดรแล้วก็ตัวนี้มันเกิดจากกัน เจ้าพายุเนาะครับเนาะเป็นคือพัฒนามาแล้ว
แม่นครับลูกสาว นะครับ
คือเฮาบ่ต้องไปพัฒนาอีกคือเฮานี่คือเฮาไปเลือกพอใหญ่ใส่เอาเลยจังซี่นะครับ
แม่นครับ คือเฮาได้แบบนี้คือเฮาก็ไปต่อยอดต่อ
ครับไปต่อยอดเลยครับ
ก็คือจะเป็นควายใหญ่แล้วปะเนี่ยครับ
ครับผม เป็นควายใหญ่แล้วครับ คือถ่ายเพิ่นก็ยังโด่งๆอยู่ครับ ผม อนาคตนี่สิไปได้หลายอยู่ครับ
หาอนาคตแม่พันธุ์นะครับ ผมกันแนะนำอีกตัวหนึงเด้อพี่น้องเพิ่นเป็นควายแม่สาวนะครับ แต่ว่าโครงสร้างกระดูกแข้งขาเพิ่นดีไหมครับ พี่น้อง พี่น้องมีเท่าใดสู่เท่าใดให้คุยกับทางบ่าวแก่งเด้อครับ ครับบ่าวแก่งนี่คือรายการที่4นะครับ
ครับรายการที่4ครับ
รายละเอียดเพิ่นเป็นยังไงครับ
ตัวนี้แม่สูง134 35นะครับ เป็นลูกแรกครับ ลูกสาว4 เดือนครับ
ลูกสาวนี่เพิ่นเป็นลูกตัวใดครับ
ลูกสาวเป็นหลานเก้าเจริญครับผม
โอ้พี่น้อง
ครับผม
แม่บ่สูงหลายเลยครับ แต่ว่าการใจลูกดีๆครับ
ครับลูกขาโยกดีไหมครับ
แข้งขายาวเนาะ
ครับ
โอ้ได้ใส่ใจคอนี่เพิ่นใส่ได้เนาะเชื่องคักไหมครับ
ครับ
ตาแต้มแจ่มจ้ำใหญ่ไหมพี่น้อง
ครับเขาเปิดดีครับ
เขาเปิดดีเลยครับ
ครับ
แม่ลูกนี่บ่าวแก้งเปิดไว้หลายปานใดครับ
เปิดไว้ 45,000 ครับผม แม่บ่สูงครับ แต่ว่าก็อาศัยลูกเก่งใช่ไหมครับ
ลูกเก่งเนาะ
ครับ
ย่างให้พี่น้องเบิ่งจักรอบนะครับ
นี่ครับ ย่างดีโพดครับ จูงง่ายครับ เลี้ยงง่าย นิสัยดีครับ ตาเตี้ยมบักใหญ่ครับ มาลูกมาเร็ว
มาเลยครับ โอ้ย ลูกสาวเพิ่นนะพี่น้อง กระดูกแข้งขายาวๆ ครับ บ่าวแก้งมักหม่องใดเพิ่นครับ คือได้ซื้อมา
กะทรงลูกดีครับผม น้ำนมน่าจะดีครับ เพราะว่าขันซั่นบ่ลูกบ่เป็นจังซี่แม่อ้าย ครับ หน้าตาแม่เพิ่นก็ดีครับ นี่ครับ
หน้าตาแม่เพิ่นสวยคักแม่พี่น้อง
ครับผม
โอ้ย
ตาแต้มบักใหญ่หนึ่ง
ลูกเพิ่นแม่
ครับ ขายาว
เก่งเลยครับ แข้งขายาว บั้นท้ายดีๆ ครับ ตัวนี้แหละครับสิเป็นราคา
ครับ
แม่นครับ
เอาไปใส่พ่อหลอดเอาวันเนี่ยครับ ตัวแม่มันเนี่ยครับ แม่มันบ่ทันได้เซิงครับ
โอ้ แม่เพิ่นท้องว่างนะครับ
ครับ
ลูกเพิ่นได้ 4 เดือนนะครับ
ครับ แม่เพิ่นก็ใกล้จะขึ้นนั่นแหละครับ ผมว่าหื้อมันขึ้นแล้ว เฮาผู้เฒ่าผมจับสัตว์บ่ได้นะครับ คือเพิ่นบ่รู้ว่ามันขึ้นบ่ขึ้นก็สิประมาณนี้แหละ
ครับ
เพราะว่าโคมนี่ผมเอามาฝากผู้เฒ่าเลี้ยงนะครับ มันอยู่คนละคอกเด้อครับ กับสามตัวก่อนนะครับ ว่าเอามาไว้นำเพิ่น มันคอกมันเต็มครับ
เพิ่นน่าจะขึ้นได้ประมาณสองสามรอบแล้วครับเนาะ
ครับ
แต่พ่อเราบ่รู้แล้วเนาะ
ครับ พ่อเราบ่ค่อยได้อยู่บ้านนำ
โอ้ พี่น้องครับ ควายบ่ได้สูงหลายเด้ แต่ว่าหากการจ่ายลูกนี่ดีนะครับ เด็ดเลยครับ ก็คือซ้ำเฮาซื้อพันธุกรรมในการจ่ายลูกนะครับ
ครับผม แม่ 45,000 บาทครับผม
ครับ ในราคานี้ยังให้ต่ออยู่เนาะ
ครับผม
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ
ครับ ครับ
เอาพี่น้องครับ คัน
รับประกันตำหนิทุกอย่างครับ
ครับ คันพี่น้องมีทุนหน่อยๆ เนาะ
ครับ
ครับ สามารถเอาแม่ลูกตัวนี้ไปเลี้ยงไปดูแลได้นะครับ พี่น้อง พี่น้องมีเท่าใดเด้อ สู้เท่าใดให้คุยกันครับ
ครับ
ครับ คลิปนี้ส่ำนี้ก่อนนะครับ
ครับ
ครับ สำหรับคลิปนี้ผมบ่าวต้อมและทางบ่าวแก้งนะครับ
ครับ
ก็ต้องขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ